สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี ท่านผู้ชมทุกทุกท่านยามเช้าๆพ้อกันอีกคือเก่าเนาะ ตอนนี้ก็ กำลังสิฮอด ปีใหม่แล้ว มื้อนี้วันที่ วันที่สามสิบ ธันวา ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พี่น้อง ปีใหม่สิมาฮอดแล้วก็ขอให้ทุกคน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ กำลังสิหมดปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้อง สองพันห้าร้อยหกสิบแปดกำลังสิเข้ามา ขอให้เฮงๆรวยๆเด้อไปไสมาไสก็ปลอดภัยเนาะ ขับรถขับเรือก็ให้ ปลอดภัยเที่ยวปีใหม่แบบสนุกสนาน ให้เงินใช้หลายๆจ่วยๆเลย
เออสีดกันไว้นะได้เฮ้ย
เบิด
สีดกันไว้
เพราะมันลงแล้วมันสีแล้ว
แล้วก็ไปมาบ่อยู่
มามาแล้วก็ มันก็เมื่อเลย ให้เอื้อยกินน้ำดีเว้ย
ไปกินน้ำลูก
ปฏิห่วงติบข้าวท้าวอันนี้ พากันกินข้าวเช้า
อุ้ยมาเบิ่งบ้งนี่ นี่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  อุ้ย
<laughs>
อุ้ย
มันลงอันข้าวโพดบ่ลุง
มันมีในกกไม้อุ้ย บ้ง
ย่านเด้
มันรู้จักย้านดอกรู้จักย้านอยู่
มีแต่ไล่จับ
โอ้ยยังถึง
มันเห็นเลย
<laughs> คันแมวดอกจั่งรู้จักย้าน <laughs> แมวกับแกะละย้านบ่
มา
<laughs> คือบ่กินข้าวจ้าวหน่อย
นี่เขาจะบ่
เอ้าคือเอื้อยเอื้อยเจ้าเอื้อยแล้วหุงบ่
ไม่ทันแล้ว
<laughs> โอ้ย
ยังกว่าละเนี่ย
โอ้ย
ดื้ออย่างนี้
เมะเมะ เมื่อยแต่ยั่ว
ไม่อยากให้หมดเลยแล้วลงมือคน โอ้คน บดเบิด
นะ
คนเบิด ไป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 พ่นลุงกี้ลุงกี้ไปมันพ่น
ดึงลงเสือคนน่ะบ่ได้ปืดขึ้นเฮ็ดหยังบ่
ก่อนสิ
ติดคอ
ห้ามนั่งเนาะ
เอาไปขึ้นรถปะ
ไปไปขึ้นรถน้ำลุงกี้ไปปะ
ตรงนี้รถนี่ ซื้อขึ้นรถนี่ ไปปะ
ขึ้นรถหรือบ่ รถไฟ รถทำบ่ เห็นลูกหลานเห็นยังไง หนูจะมาดมมาชม
จมูกเสีย
ดูไว้ไว้เห็น
มาใช่แม่เจ้าได้สนุก
ถ้ากันมาทางใดคือจะจะดื่ม
โอ้ยสิพากันมาซื้อได้
สองพวก
ในใต้
สิไปเบิ่งในห้างเนี่ยคันมีในห้างเนี่ยก็จะเอาในนี่
เออนี่ฮะมีเบิดหันแล้ว
อาหารตะคงนี่
อืม
มีในห้านเรานะ
เนาะ
อืม
โดย
อืม รุ่นพันรุ่นสองพัน
ไก่เวียดไก่จีนไก่ไทย
มีเบิด
มีเออมีหลายรุ่นนะ
พอพอจับเนี่ย
ปัจจุบันนี่ก็มีอยู่มันมีแต่รุ่นสองพันปลาย
โน
ยายเตอซื้อตรงเกิดซื้อมาละพันปลาย เลยเอา
ไปไส
ซื้อ
โดยเรียนรถเรียนรถ เรียนรถ เฮ็ดได้ไดลูก
เจ๊ฟ้าใช้ละเสือนะบาทนี่นะ มาลินปูลงน้องน้องนะน้องจะเป็นน้อง
<laughs> เอา เอาเล่นเล่น นั่งลงมาดิ นั่งลงเออ นั่งเล่นซื่อๆเด้อ
แจ้งเด้อ
เออห้ามแกล้งเด้อ พูนพูน
แจ้งแน่มาเนาะ
<laughs> ลัดระวัง
เอาตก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 
ระวังเด้อน้องนี่อยาก
ตกตกตก
แกล้งคือหยังนี่ได้
ตก กองใต้กับกอง นี่น่าเตือนรถ
อุ้ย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 
โอ้หมุน
ถามนะลูกมันจะคงใส่ตายาเฮ็ด
เอ้ยนี่ช้องยกเลย <laughs>
มามา เฮ็ดให้มา
ไป
เมื่อก็ได้บอย
นะลูกมามา
เดี๋ยวใจบ่เมื่อป่ะ
จะใช้จะอยู่
เฮ็ดให้มาเมื่อ
โอ้โห
น้ำน้องเด้อ
ไปลูกปะ
โอ้
งงงกี้
น้องเด้อเจ้าเด้อ
อยู่น้ำน้องบ่
ฮะ
สบายดีป้าลุงไหม
สบายดีลูก
สบายดีป้าลุงพุ่นพุ่น
เฮ้ย
เฮ็ดไง สบายดีป่ะลูก
เออเก่ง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 
เล่นก็ เบิ่งหนาวๆก็ใส่เสื้อกันสะโอ้ย
บายดีนะพี่น้อง
ช่วงกัน
ผูกทางนี้กับแน่นี่ทางนี้
แดดและในใช้เสือนะ กลับก่อนเด้อ
เป็นยังไงทางไหนสิ
ปะ
ล้มเตะเกือบเอ้ยเลย้ล้ม
เด ล่มและเจ็บเลย
ยังไปเนี่ย ยังไปนี่
อืม อยากเห็น
ยังไป
มันหอยสุกกับมีแบบบ่สั่งมันโตสุก ทำทงหาทิศหอยสุก
จากเลยว่าฮู้นำผู้สั่งเนาะ คนไหน
เสียงกะมาแต่อากอาก เสียงกะห้อง
<laughs>
อากอากอาก
พรุ่งนี้พี่ไปรีบร้อยเนี่ยนี่ร้อยตามลุงยิบดู
หนาวคือเก่าพี่น้องเอ้ย
จะนักกระบุญบ้านโพนเนี่ยเนาะ
เดือนสามพุ่นติบุญมันโพนบ่เฮ้ยก็บ่เฮิงดอกเนาะ
นี่เรื่องบุญหาโคกแล้วกับบุญบันพ่นน่ะ
เดี๋ยวนี้ก็เดือนหนึ่งเลยเนาะในปฏิทินเออ
อ่าอย่าโยนขึ้น
สี่สิบปลายนี่
สิปลายนี้บุญหาโคกบ่อืมธาตุอุโมงค์
อ๋อ
ไปแต่งโต๊ะ
อย่าเอาเกิบใส่อย่าเอาเกิบใส่
ไปแต่งโต๊ะให้น้องไหม
น้องกรกับแม่กับเอื้อยกับไปทำบุญพี่น้องมื้อนี้พากันไปไหว้พระพระธาตุโพนเขยหล่าเฝ้าร้านผู้เดียวมาเด้อลูกค้าเด้อเฝ้าร้านผู้เดียวไปกับลุงกิลุงฮิปห้าคนบ่หกคนหกคนเจ็ดคนเนาะน้องแคทน้องไก่เจ็ดคนมื้อนี้เป็นวันพระใหญ่วันศีลดับคันอยู่บ้านเฮาก็ได้เพิ่นก็เลยพากันไปทำบุญเย็นจ่อยๆเลยช่างก็หยุดงานมื้อนี้พี่น้องเอ้ยวันพระช่างก็หยุดงานไม่ได้เฮ็ดงานเนาะมื้อนี้ก็เผาฮ้านเบิ่งสวนย้านงัวย้านควายเข้าพี่น้องเอ้ยเสาเอื้อยเพิ่นเมือเฮ็ดวัดวัดก็เขาเจ้าเฮ็ดหลายมื้อแล้วแหละเนาะหกเจ็ดมื้อแล้วเสาเอื้อยเพิ่นก็เมือคุมื้อคุมื้อกับป้าดำเมือกับป้าดำสองอาหลานเพิ่น แล้วก็มื้อนี้ก็ผู้ได้ยินเสียงอยู่ มีบุญบ้านน้องดำเนาะ บุญ ยกยกยอดช่อพระ ได้ยินเสียงประกาศอยู่ แต่บ่ได้ไปดอกพี่น้องเอ้ย มาเด้อลูกค้าเด้อ มาซื้อของซอยเด้อ เชิญเด้อเชิญเด้อ ของเฮาก็มีหลากหลายอย่างเนาะ ราคาเป็นกันเอง เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เป็นมิตรต่อผู้บริโภคเนาะ คลิปนี้ก็สิขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายดี